ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมธรรมให้ใจ มาร่วมเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นปัญญาไปด้วยกัน ในเช้าวันใหม่ ทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมา เคยสังเกตไหมว่า สิ่งแรกที่มือของเราไขว่คว้าหาคืออะไร สำหรับหลายคนมันไม่ใช่แก้วน้ำ ไม่ใช่การบิดขี้เกียจเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่การทอดสายตามองแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านม่าม่าน แต่มันคือวัตถุสี่เหลี่ยมเล็กๆที่วางอยู่ข้างหมอน เราหยิบมันขึ้นมา ทั้งที่ตายังปรับโฟกัสได้ไม่เต็มที่ นิ้วโป้งเริ่มทำหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัติ คือการเลื่อนไถหน้าจอไปเรื่อยๆ ข่าวสารของคนนั้น เรื่องราวของคนนี้ กระแสสังคมที่กำลังมาแรง หรือเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อคืนในขณะที่เราหลับ ความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ลึกๆและเงียบเชียบ ความรู้สึกที่ว่า เราต้องรู้ เราต้องไม่พลาด เราต้องทันโลก หากเราไม่รู้เรื่องที่เขากำลังคุยกัน เราจะกลายเป็นคนตกขบวน เป็นคนแปลกแยก หรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความกังวลเล็กๆนี้เองที่คอยขับเคลื่อนให้เราต้องจ้องมองแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ยิ่งกว่าแสงสว่างแห่งปัญญาภายในใจ เราใช้เวลาในช่วงเช้าที่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่จิตใจผ่องใสและมีพลังที่สุด ไปกับการเสพเรื่องราวภายนอก เราอนุญาตให้เรื่องของคนอื่น เรื่องไกลตัว เรื่องที่บางครั้งก็เต็มไปด้วยความขุ่นมัว ความโกรธเกลียด หรือความฟุ้งเฟ้อ ไหลบ่าเข้ามาท่วมทับพื้นที่ในใจเราตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่นอน และไม่ใช่แค่ตอนเช้า ระหว่างกินข้าว ระหว่างรอรถ ระหว่างเข้าห้องน้ำ หรือแม้กระทั่งก่อนจะหลับตาลงในยามค่ำคืน เรายังคงก้มหน้า ตามดู ตามรู้ ตามเสพ ด้วยความหวาดกลัวลึกๆว่า หากเราละสายตาไปเพียงครู่เดียว เราจะสูญเสียการเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ไป แต่เคยถามใจตัวเองดูจริงๆไหมว่า ยิ่งเราเสพข้อมูลข่าวสารมากเท่าไหร่ ใจเรากลับยิ่งรู้สึกพร่องมากเท่านั้น เหมือนกับคนที่หลงทางอยู่กลางทะเล รอบตัวมีแต่น้ำเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลที่ดูใสสะอาด น่าดื่มกิน แต่ความจริงทางธรรมชาตินั้นโหดร้าย ยิ่งเรากระหายแล้ววักน้ำทะเลขึ้นมาดื่มมากเท่าไหร่ ร่างกายกลับยิ่งขาดน้ำมากเท่านั้น ความเค็มของเกลือไม่ได้ช่วยดับกระหาย แต่กลับไปดึงเอาน้ำในเซลล์ร่างกายออกมา จนเรายิ่งรู้สึกแห้งแล้ง ร้อนรุ่ม และทุรนทุรายกว่าเดิม ข้อมูลข่าวสารที่ไร้การคัดกรองในยุคปัจจุบัน ก็เปรียบเสมือนน้ำทะเล มันดูเหมือนจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่า ช่วยแก้เหงา หรือช่วยให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่ยิ่งเสพ ใจยิ่งร้อน ยิ่งดูชีวิตดีๆของคนอื่น ใจเรายิ่งรู้สึกขาดแคลน ยิ่งอ่านความขัดแย้งของผู้คน ใจเรายิ่งขุ่นมัว ยิ่งพยายามจะรู้ทุกเรื่อง พื้นที่ความสงบในใจยิ่งหดหาย จนสุดท้ายเรากลายเป็นคนที่รู้ไปหมดทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องของตัวเอง เราแบกโลกทั้งใบไว้ในมือถือ แต่กลับทำความรู้สึกตัวหล่นหายไปอย่างน่าเสียดาย
ธรรมชาติของจิตใจนั้นมีความไวต่อการกระทบ ในทางธรรม เราเรียกสิ่งนี้ว่าผัสสะหรือการกระทบ ทุกครั้งที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจรับรู้อารมณ์ มันจะเกิดระลอกคลื่นแห่งความรู้สึกขึ้นเสมอ ลองจินตนาการถึงสระน้ำที่ใสสะอาดและนิ่งสนิท หากเราโยนก้อนหินลงไปเพียงหนึ่งก้อน ผิวน้ำย่อมกระเพื่อมไหว แล้วลองนึกดูว่าในวันหนึ่งหนึ่งเราโยนก้อนหินแห่งข้อมูลข่าวสารลงไปในสระน้ำแห่งจิตใจของเรากี่หมื่นกี่พันก้อน การไถหน้าจออย่างรวดเร็ว ภาพที่เปลี่ยนไปทุกวินาที เสียงที่ดังแทรกเข้ามา คือการระดมปาก้อนหินลงไปในใจอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วใจดวงไหนเลยจะมีความสงบตั้งมั่นได้ ใจดวงไหนเลยจะมีความใสสะอาดพอที่จะมองเห็นความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือตะกอนที่ฟุ้งกระจาย ความขุ่นมัวที่ทำให้เรามองไม่เห็นทางออก มองไม่เห็นความสุขที่เรียบง่าย และที่สำคัญคือ เราสูญเสียเอกัคคตา หรือความที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว จิตของเราแตกซ่านก็จะกระจาย วิ่งพล่านไปตามกระแสโลก เดี๋ยวรัก เดี๋ยวชัง เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวกังวล อาการเหนื่อยล้าทางใจโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการนอนไม่หลับ หรืออารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย จึงเป็นผลพวงที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือกับดักหลุมพรางที่แนบเนียนที่สุดของยุคสมัย กับดักที่ทำให้เราเชื่อว่าการเชื่อมต่อกับคนทั้งโลกคือความสุข แต่เรากลับลืมการเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเชื่อมต่อกับใจของตัวเอง ทางออกของเรื่องนี้ไม่ใช่การให้เราทิ้งโทรศัพท์หรือหนีไปอยู่ในป่าเขาตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะเรายังต้องใช้ชีวิต ยังต้องทำงาน ยังต้องสื่อสาร แต่ทางออกคือการนำเกราะป้องกันมาสวมใส่ให้กับใจ เกราะป้องกันนี้ในทางธรรมเรียกว่า อินทรีย์สังวร หรือการสำรวมระวังทวารทั้งหก คำว่าสำรวมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าต้องเดินก้มหน้าหรือทำตัวเคร่งขรึม แต่หมายถึงการมีสติเป็นนายทวารบาล เฝ้าอยู่ที่ประตูเมือง ประตูตา ประตูหู ประตูใจ เมื่อมีข้อมูลข่าวสารมายืนรออยู่ที่หน้าประตู หน้าที่ของเราคือการเลือก เลือกที่จะเปิดรับ หรือเลือกที่จะปิดกั้น เลือกที่จะให้สิ่งที่เกื้อกูลต่อใจเข้ามา และปฏิเสธขยะที่เป็นพิษให้ออกไป เราต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังจะกดดูนี้ ดูแล้วปัญญาเกิดหรือกิเลสเกิด ดูแล้วใจเบาสบาย หรือใจรุ่มร้อน หากรู้ว่าจะดูแล้วจะทำให้เกิดความอยากได้อยากมี เกิดความอิจฉา หรือเกิดความหดหู่ เราต้องมีความกล้าหาญที่จะเลื่อนผ่าน หรือวางลง การไม่รู้เรื่องชาวบ้านบ้าง ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่การไม่รู้เท่าทันอารมณ์ใจของตัวเองที่กำลังดำดิ่งต่างหาก คือเรื่องที่น่ากลัว ลองฝึกฝนที่จะทำการถือศีลอดทางสายตา หรือการพักใจจากหน้าจอดูบ้าง อาจจะเริ่มจากช่วงเวลาสั้นๆ เช่น หนึ่ง ชั่วโมงหลังตื่นนอน และ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน ให้ช่วงเวลานั้นเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของความเงียบ เป็นช่วงเวลาที่โลกภายนอกหยุดหมุน เพื่อให้โลกภายในได้หมุนทวนกระแสกลับมาสู่ความสมดุล ในขณะที่เราวางเครื่องมือสื่อสารลง เราอาจจะรู้สึกกระสับกระส่าย ความรู้สึกว่าขาดอะไรไปจะโถมเข้ามา ความคิดที่ว่าป่านนี้มีใครทักมาไหมจะรบกวนใจ ให้เรามองเห็นอาการเหล่านั้น มองเห็นมันเหมือนเมฆหมอกที่ลอยผ่านมา อย่าเพิ่งรีบคว้าโทรศัพท์มาเพื่อดับความกระวนกระวายนั้น แต่ให้ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ หายใจเข้า ให้ลึก ให้รู้สึกถึงลมเย็นที่ผ่านปลายจมูก เข้าไปสัมผัสถึงท้องน้อย หายใจออก ให้ยาว ผ่อนคลายความตึงเครียดที่หัวไหล่ ที่ขมับ ที่ดวงตา กลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ร่างกาย สัมผัสถึงน้ำหนักตัวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ สัมผัสถึงเท้าวางอยู่บนพื้น วินาทีที่เราดึงจิตกลับมาอยู่กับกาย กลับมาอยู่กับลมหายใจ นั่นคือวินาทีที่เราหยุดดื่มน้ำทะเล เรากำลังเริ่มดื่มน้ำทิพย์แห่งความรู้เนื้อรู้ตัว ความกระหายอยากรู้อยากเห็นเรื่องคนอื่น จะค่อยๆจางลง และเราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเต็มในใจ ความเต็มที่ไม่ต้องอาศัยยอดไลค์ ไม่ต้องอาศัยคอมเมนต์ ไม่ต้องอาศัยการยอมรับจากใครในโลกโซเชียล เมื่อเราฝึกที่จะวางแล้วว่างเว้นจากการเสพ เราจะเริ่มเห็นความงดงามของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ดอกไม้ในแจกันที่ตั้งอยู่บนโต๊ะมานาน วันนี้อาจจะดูสวยงามกว่าทุกวัน รอยยิ้มของคนในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานที่เรามักจะมองข้ามเพราะมัวแต่ก้มหน้า วันนี้เราอาจจะเห็นแววตาแห่งความห่วงใยของพวกเขาชัดเจนขึ้น รสชาติของอาหารในปาก วันนี้อาจจะกลมกล่อมขึ้น เพราะเรากินด้วยความใส่ใจ ไม่ใช่กินไปไถหน้าจอไป
โลกแห่งความจริงนั้นงดงามและสัมผัสได้จริงกว่าโลกเสมือน แต่เรามักจะมองไม่เห็น เพราะเราเอาใจไปผูกไว้กับมายาภาพ การถอยออกมาสักก้าวไม่ใช่การปิดกั้นตัวเอง แต่คือการถอยออกมาเพื่อจะเห็นให้ชัดขึ้น เห็นว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น อะไรคือส่วนเกิน เห็นว่าเวลาในชีวิตเรานั้นมีจำกัด เกินกว่าจะเอาไปทิ้งขว้างกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ของโลก แต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อเติบโต และเพื่อขัดเกลาจิตใจของตนเองให้ผ่องใส การรู้ทันโลกเป็นเรื่องของปัญญาทางโลก แต่การรู้ทันใจเป็นเรื่องของปัญญาทางธรรม หากเรารู้ทุกเรื่องบนโลก แต่ทุกข์ระทมกับความคิดตัวเอง นั่นย่อมเรียกว่าล้มเหลวในการใช้ชีวิต แต่หากเราไม่รู้เรื่องราววุ่นวายภายนอกบ้าง แต่ภายในใจเราสงบเย็น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และพร้อมจะหยิบยื่นความเมตตาแก่คนตรงหน้า นั่นต่างหากคือชัยชนะที่แท้จริง ลองจินตนาการถึงใจที่เบาสบาย ใจที่ไม่ต้องวิ่งตามใคร ใจที่อิ่มเต็มด้วยความรู้สึกตัว เปรียบเสมือนบ้านที่ถูกปัดกวาดเช็ดถูจนสะอาด ปิดหน้าต่างกันฝุ่นละอองจากภายนอก แล้วเปิดไฟสว่างไสวอยู่ภายใน เป็นบ้านที่ใครเข้ามาก็รู้สึกเย็นใจ เป็นที่พักพิงที่แท้จริงแก่ตัวเราเอง ขอให้เราค่อยๆ ฝึกที่จะวาง วางความหนักอึ้งของข้อมูลข่าวสาร วางความกลัวที่จะตกกระแส แล้วหันกลับมาหยิบฉวยความสงบที่มีอยู่แล้วในใจเรา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หน้าจอ แต่อยู่ที่หน้าใจของเรานี่เอง เมื่อใจสงบ โลกที่เคยวุ่นวายก็จะสงบตามลงไปด้วย ในวันนี้ลองอนุญาตให้ตัวเองได้พัก พักจากการเป็นผู้เสพ มาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แล้วเราจะพบว่าสิ่งที่เราตามหามาตลอดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกในวินาทีปัจจุบันนี้เอง